ไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ
เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
ก็คือถือว่าเรื่องที่ จะมี ในต่อไปไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามมันคือเด็กก็ต้องมีเรื่องอยู่แล้ว <laughs> ก็อย่างพวกหนูก็อย่างมีเรื่องคือไร้สัญชาติการค้ามนุษย์การค้าประเวณีอะไรพวกนี้คือคือเรื่องที่เกิดขึ้นใน ตอนนี้ปัจจุบันคือเรื่องไร้สัญชาตินี่
ผมจะถ่ายทอดในเรื่องของชีวิตการไม่มีสัญชาตินี่มันลำบากยังไงการเข้าไปไม่ถึงสิทธิ์นี้ มันทำให้เราเสียโอกาสใน ด้านอะไรบ้างนี่
ค่ะสำหรับเรื่องพวกเราก็รวบรวมมาทั้งหมดก็อย่างเอามาแสดงในละครเรื่องเดียวกันคือขาดสิทธิ์ก็จะใช้ชีวิตลำบากเออแล้วก็การโดนหลอกโดนหลอกไปค้ามนุษย์การโดนหลอกไปค้าประเวณีเขาถ้าสมมติว่าโดนหลอกอย่างไปอ่ะจะเป็นยังไงละครพวกหนูก็เลยถ่ายทอดมาให้เห็นว่าเออนี่นะถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้คิดก่อนทำแล้วก็ทำลงไปแล้วตอนนั้นมันจะจะเป็นยังไงถ้ามันโดนหลอก
อ๋องานนี้เป็นงานเรื่องของเด็ก ที่เกิดในประเทศไทยนะฮะที่ยังไม่ได้รับสัญชาติก็เลยมาให้ความรู้เรื่องอ่ากฎหมายเกี่ยวกับสัญชาตินะฮะ ก็พวกผมเนี่ยจะมา บางทีน้องๆอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของภาษาไทยบ้างพวกผมจะมาร่างแปลเป็นภาษาม้งให้เขาได้รับรู้บ้างครับ
หมูว่าจื้อเป็นยังหมูเจ็บเลยเป็นยังหมูเจ็บ
หน้าที่ผมนะครับ ก็จะผมก็จะมาเป็นล่ามแปลภาษาให้กับคนชนเผ่าม้งครับ เรื่องของเด็กที่เกิดในประเทศไทยแต่ว่า ยังไม่ได้สัญชาติ
อืม
เขาเขียนหนังสือไม่เป็นค่ะบางคนก็อย่างที่แม่แม่คนเมื่อกี้เขียนหนังสือไม่เป็นก็ให้เขาปั๊มค่ะแล้วก็น้องก็ให้พี่เขาเขียนให้ค่ะ
โชว์ดูสิ ดูชื่อนะดูชื่อนะกดได้นะ ทำไง ดูโชว์ดูโชว์
เอกสารใช่ไหมเอกสารว่าต้องมีเอกสารอะไรบ้างเตรียมอะไรบ้างเนี่ย พ่อแม่เขาไม่เข้าใจ กลับไปก็เหมือนเดิมไม่ไม่ไม่เตรียมเอกสารอะไรไม่ทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย งั้นพี่ไปหาพี่ไปหาพยานจะได้ห้อง
ผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ตอนนี้ยังไร้สัญชาติอยู่ครับ
ข้อสำคัญคือ
ที่ผมได้รู้จัก
มามันต้องรู้เรื่องไง
องค์กรสิทธิชุมชนนะครับ ก็เนื่องจากพ่อแม่ของผมก็มา ปรึกษาเกี่ยวกับ ขั้นตอนวิธีในการทำนะครับ จากนั้นผมก็ เลยอาสาสมัครเอามาช่วยพี่เขาเมื่องานที่พี่เขา ต้องการก็ผมก็จะมาช่วยครับ
อ๋อสำหรับตัวผมนะเริ่มแรกคือผมในฐานะคนบุคคลหนึ่งที่ยังไม่ยังไม่มีสัญชาตินะฮะก็เลยมา เพื่อที่จะมาอ่าศึกษาความรู้ด้วยแล้วก็พอได้ความรู้จะไปบอกเล่าต่อๆให้ผู้ใหญ่ที่ยัง ฟังภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่บอกให้เขารู้บ้างว่า มากฎหมายด้านไหนด้านไหนเข้าข่ายกับคนไหนนะครับ
อ่าแล้ว
องค์กรสิทธิชุมชนจังหวัดพะเยาเนี่ยทำหน้าที่หลักๆอยู่สองอย่าง
ในทะเบียนบ้านของพี่
คืออย่างที่หนึ่งเราดูแลเรื่องคน ชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิ์ เช่นการถูกใส่ร้ายโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำความผิด หน้าที่ที่สองคือเราช่วยเรื่องของคนที่ไร้สถานะ ไร้สัญชาติในประเทศไทยที่อยู่ในประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงราย
อ๋อเป็นอาเขาค่ะ
พี่มีบัตรประชาชนไทย
อาค่ะมีบัตรประชาชนไทยค่ะ
อ่าแล้วในทะเบียนบ้านของพี่ระบุระบุชื่อพ่อแม่ไหม
เออ
มีชื่อพ่อแม่ไหม
อ๋อไม่มี
ทะเบียนบ้านของพี่ไม่มีชื่อพ่อแม่หรอเป็นไปไม่ได้
เป็นอาเขาเป็นอาค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นอาค่ะเป็นน้องชายของพ่อเขาค่ะ
เดี๋ยว น้องของพ่อน้องของแม่มีไหม
เอก็หนาไม่เจอเองก็หนาเจอเองไม่มีค่ะ
ไม่มีมีแต่น้องของพ่อคนเดียว
พวกหนูเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือแล้วก็เพื่อที่จะมาแปลภาษาให้กับคนที่ไม่ไม่ไม่รู้ภาษาไทยแล้วก็ฟังไม่ออกค่ะคือพวกหนูก็เลยได้มาเข้ามาช่วยก็ช่วยคนที่ยังไม่มีสัญชาติอยู่ในปัจจุบัน
คือบางคนมันถึงยังไม่รู้ว่าเขียนตรงไหน แล้วบางคนก็เขียนชื่อไม่ได้ แล้วก็เอาที่ปั๊มนิ้วมือให้ปั๊ม เพื่อ ส่วนเด็กๆนี่บางคนก็เขียนชื่อไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่รู้ภาษาครับ
ค่ะสำหรับพี่น้องที่มาในวันนี้นะคะ ก็จะมีมีเผ่าเมี่ยนเผ่าม้งด้วยค่ะค่ะ แล้วก็ที่มานี่ก็มีคนเมืองและไตลื้อที่อยู่ภูซางค่ะ มาด้วยค่ะ
การไร้สัญชาติเนี่ยมันก็มีสาเหตุหลายๆประการนะเช่นหนึ่ง พ่อแม่ ที่อยู่บนเขาบนดอยหรือชนชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ย เมื่อ ตัวเองมีครอบครัวเนี่ยลูกเกิดมา ก็ไม่รู้วิธีการแจ้งเกิด สองสาเหตุจากการโยกย้ายในถิ่นที่อยู่อาศัยไปไปมาๆอยู่ตามเทือกภูเขาอีกประการหนึ่งก็คือว่าการแต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์ ซึ่งตัวเอง เป็นคนที่อยู่เผ่าพันธุ์อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งมาอยู่อีกเผ่าพันธุ์หนึ่งเวลาแต่งงานเนี่ยก็ไม่ทราบว่า แฟนของตัวเองหรือคู่สามีภรรยาของตัวเองนี่มีสถานะอะไรเมื่อลูกเกิดมาก็ไม่รู้วิธีการที่จะให้ลูกเข้าสู่ระบบทะเบียน มันก็เลยทำเป็นทำให้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ ไร้สัญชาติ
คือตอนที่ยังไม่มีสัญชาติก็ทั้งพ่อทั้งแม่ยังมีสัญชาติอย่างไปคลอดหนูที่โรงพยาบาลก็จะเสียค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะเออมันก็ต้องบางครั้งก็เจอตำรวจบ้างมันก็โดนปรับอะไรพวกนี้ก็เลยเข้าใจว่าเออคนไม่มีบัตรเนี่ยมันเป็นยังไงหนูก็เลยอยากจะเข้ามาช่วยเหลือคนที่ไม่มีบัตร
ผมต้องดูเอกสารย้อนหลัง
เพราะว่าเออเรายิ่งไม่มีสัญชาติไม่มี
เขาอาจจะได้
ไม่มีหลักฐานในการเกิดอะไรในประเทศไทยถ้าสมมติว่าเราโดนหลอกงี้เราจะไปฟ้องใครก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยลำบากเหมือนกันค่ะ
ได้ข่าวมาแว่วมาว่าที่ดอกคำใต้นะฮะ คนที่ไม่มีสัญชาติก็โดนหลอกไปต่างประเทศบอกว่าไปจะเป็นเป็นภรรยาของเขาแต่พอเอิญไปถึงก็โดนเขาบอกว่าเป็นคนใช้ของเขา อย่างนั้นนะฮะ
คนที่ไร้สัญชาติไร้สถานะบุคคล ปัญหาที่มันตามมามันมีค่อนข้างเยอะนะครับเช่นอย่างน้อยๆเด็กที่เกิดมาเนี่ย เขาจะไม่ได้รับการดูแลเรื่องของสุขภาพสองเด็กเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ระบบการเรียนหนังสือโรงเรียนของหน่วยงานรัฐเนี่ย โอกาสที่เขาจะเรียนหนังสือหรือจะพัฒนาตัวเองไปเข้าสู่ การเรียนที่ระดับสูงก็โอกาสเขาก็น้อยขึ้นเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ สิทธิ์เรื่องของ ความเป็นคนมีสถานะทางทะเบียนเขาก็ขาดหายไป การเดินทางเขาก็เดินทางยากลำบากการประกอบอาชีพเขาก็ยากลำบากแล้วเผลอๆเขาก็เข้าสู่ กระบวนการ การถูกหลอกลวงทุกอาชีพแล้วแต่กระบวนการนั้นจะมาหลอกลวงเขาเข้าสู่ กระบวนการอะไรที่ไม่ดี
อ๋ออย่างพวกผมที่ไม่สัญชาติอย่างเพื่อนผมกับผมที่ไม่สัญชาติก็เจอปัญหาหลายอย่างครับอย่างแน่นอนที่สุดคือปัจจุบันนี้ฮะการขับขี่ก็ไม่สามารถทำใบขับขี่ได้ไปก็โดนปรับตลอด แล้วก็อีกอย่างคือเพื่อนผมเพิ่งโดนติกี้มันออกนอกเขตพื้นที่ก็โดนติดคุกบ้างอย่างหนักๆที่สุดนะฮะ เรื่องถูกหลอกพวกนี้คือเราคนไม่มีสัญชาติเขาจะมักมองว่าเป็นจุดด้อยของเขาคือจะหลอกว่า ไม่มีสัญชาติก็ไปได้เขาอยากช่วยเองแต่พอไปจริงๆนี่ ไม่ได้ก็รู้ตัวอีกทีก็โดนหลอกอยู่แล้ว ในชุมชนของผมเท่าที่จำได้ก็มีอยู่สองสามคนนี้ที่โดนหลอกว่าจะไป ทำงานโรงงานกระป๋องมาครับแต่เผอิญว่าถูกหลอกให้ไปจับปลากลางทะเลไปโผล่อีกทีอยู่ที่มาเลเซียอย่างนี้ครับ
Sai thì nó để bố cái lừa để bố mò để bố một tỏ à từ Malaysia tao để mỗi từ mình nhỏ tới cái này từ nhiều lòng
เออจากประสบการณ์ลูกของเขาเองนะฮะที่ไปไปในทางที่การค้ามนุษย์นะฮะ
hay là có này
คือหลอกให้ไปว่าไป ทำงาน ที่โรงงานปลา
nhằm bao
กระป๋องใช่ไหมครับ
từ mình nhỏ tới cái này từ nhiều lòng
ไปถึงทะเลเขาว่าเออทำไมไม่ อยู่ที่โรงงานกระป๋อง
à đó sẽ có mỗi bên sao cho mà.
ก็เลยบอกว่าอ๋อออกทะเลไปเจ็ดวันไม่เจ็ดวันก็สิบห้าวันถึงจะกลับไปฝั่งแต่พออยู่ไปอยู่มาไปถึงมาเล อยู่ประมาณสักได้สักสามเดือนกว่าสี่เดือนเนี่ยโอ้รู้แล้วล่ะไม่ได้บอกให้จะให้เงินเดือนแต่ไม่ได้เงินเดือนเลยสักบาทเขาก็เลยโอ้รู้แล้วล่ะ โดนหลอกแล้ว เลยได้โทรมาที่บ้านบ้างเขาเหรอถ้ารู้อย่างนี้ก็หนีซะเผอิญว่า เขาก็เลยหลบหนีหลบหนีออกมาฝั่ง
Nhang dây nhang dây tôi này.
อ๋อได้ข้อมูลนี้พวกผมก็จะมา เอาไปทำละครต่อฮะจะไปคิดสำหรับการทำละครว่า เราจะแก้ไขยังไงโดนหลอกยังไงอันนี้ต่อไปครับผม
ตอนแรกผมไม่ได้เข้ามานะครับผมมาแล้วผมเห็นเพื่อนเขาเล่น ผมก็รู้สึกละอายใจเหมือนกันนะว่า ทั้งที่ตัวเองเป็นเจ้าปัญหานะแต่ว่าตัวเองกลับไม่เอาไหนเลยผมกลับไปแล้วผมว่านอนไม่หลับเลยคิดไปคิดมาผมก็เลยว่า ผมก็ควรจะไปเล่นหนึ่งคนในนั้นถึงว่าผมจะไม่มีความสามารถอะไรอย่างน้อยผมก็ได้ทำหน้าที่ของคนที่ไม่มีสัญชาติ
ตอนแรกคือยังไม่มีกลุ่มละครแต่ว่าลุงช้างบอกว่าอยากอยากให้พวกเราเนี่ยถ่ายทอด สำหรับเรื่องเด็กไร้สัญชาติเรื่องการค้าประเวณีการค้ามนุษย์เพื่อที่จะให้คนอื่นได้รับรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยได้ ก่อตั้งให้มีกลุ่มละครเกิดขึ้น กลุ่มละครเรามีทั้งคนไม่มีสัญชาติ คนมีสัญชาติแล้วค่ะ แล้วก็คนที่อดีตไร้สัญชาติอย่างพวกหนูอดีตไม่เคยมีสัญชาติค่ะ อยู่รวมกันเพราะว่าเพราะว่าคนที่ยังไม่มีสัญชาติเขาจะถ่ายทอดออกมาดีๆว่าสถานการณ์นี้คือชีวิตความเป็นจริงของตัวเอง ตัวเองจะได้ถ่ายทอดออกมาได้ดีค่ะ
เป็นบทพ่อครับ พ่อที่อ๋อหลายใจมาก มีเมียหลายคน รอบแรกมันก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่ก็ไม่ยังไม่ชินเท่าไหร่แต่ซ้อมหลายรอบก็โอเคอยู่นะ อ่าในหน้าเขื่อนนะฮะหลอกไปบอกว่า หลอกลูกๆนะบอกว่าไปเกาหลีก็เลยโดนหลอกบอกว่าเป็นเป็นเมียของเขาที่เกาหลีก็เลยโดนหลอกหรือเป็นเป็นคนใช้ของเขาเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ค่อนข้างมีปัญหาอย่างนี้บ่อยก็เลยสื่อถึงว่าเออมีปัญหาอย่างนี้ต่อไปจะมีใครอยากจะเป็นอีกไหมแล้วก็คนที่จะไป ทำงานที่อื่นต่างประเทศอย่างนี้ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนถึงจะไปไม่อย่างนั้นจะโดนหลอกอย่างที่พวกผมแสดงละครอย่างนี้นะครับ
คือในเรื่องของ acting ยังไม่ได้แล้วก็ บทนี้ยังไม่บางคนยังจำบทไม่ค่อยได้ครับ
คือหนูรับบทเป็นลูกสาวค่ะ ลูกสาวที่ที่อยู่กับน้องจีนเมื่อกี้ หนูเป็นพี่สาวเป็นน้องสาว แล้วก็คือหนูก็อยู่ทางบ้านยากจน พ่อแม่ก็ทะเลาะกัน แล้วก็ เพื่อนพี่พี่เมย์ที่น้องเมย์ค่ะ เข้ามาบอกว่าเอออยากอยากแต่งงานของคนเกาหลีไหมอยากไปอย่างนี้ค่ะ แล้วหนูก็แบบความความที่เราเป็นคนจนนะคะ อยากจะรวยแล้วก็เลยเออไปก็ไป ถ้าได้ผลเลยเลย บ้านหลังใหญ่ๆรถสวยๆใครๆก็อยากไปใช่ไหมคะเออก็เลย ตามเขาไปแล้วทีนี้ก็โดนหลอก
ชื่อเรื่องนะครับได้แล้วครับ ชื่อว่า เจ้าด้าวิชีเป้าครับ แปลว่าถูกหลอกเพราะความไม่รู้
ค่ะสำหรับละครที่เราจะไปแสดงกันในคืนนี้นะคะ จะไปแสดงกันที่บ้านสิบสองพัฒนาใหม่ค่ะ การที่เรา นำละครเรื่องนี้ไปแสดงที่บ้านสิบสองพัฒนา ก็เพราะว่าเป็นชุมชนของเรา เราต้องเผยแพร่ความรู้นี้ให้ชุมชนเราก่อน เพราะว่าในชุมชนของเรามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ เพื่อที่จะให้เขารู้แล้วก็แสดงให้เขาเห็นก่อน แล้วเพื่อที่จะก่อนที่เราจะไปแสดงที่หมู่บ้านอื่น ก็ต้องแสดงที่หมู่บ้านตัวเองก่อน อ๋อค่ะพวกหนูกำลังจะไปแสดงละครที่บ้านสิบสองพัฒนาใหม่ค่ะแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านหนูค่ะที่บ้านสิบสองพัฒนาใหม่ เราจะแสดงละครกันที่นี่ค่ะที่ศาลานี่ค่ะค่ะแล้วที่นี่คือที่บ้านสิบสองพัฒนาใหม่ค่ะ ค่ะ
โอ้กันนะ จังหน่อย มองกุยเจรัวเลยไม่เดือด อ่า 要回家噻。
ก็สิ คนหน่อยก็มันน่ากูเปแบบไปช่วยกันเจ้า
โอ้ดูหนักด้วย มาแล้วมา
มันน่ากูมากูชิกันนะกันจีไอ้นี่กูมานะกันจีอ่ะ
走，那对啊，那路人要关键是拆错路错嘛了，要要去找么呢？
กันจีไอ้มันน่ากูมาไอ้นี่นะ
走走走走，走，
เนี่ยนะ
没那那那。
จ่าไปลุงเน่งเลยลงนอนแล้วมั้งนี่เทตีในลูกสินตามเจซื้อถั่วเช่าเสือเจียวกูมัว
นายเออฉันไม่มาเนี่ยน้องชิเชเล่ไปตัวโลน่ะนี่จะจ้าหมดเลยแม่หน่วยไปรู้นี่ตอนนี้จะไปจ้างเออ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล แล้วเดี๋ยวมึงสมาว่าหนูกะลีนู่นน่ะได้ ลูกกะลีตั้งยี่ลันดาลูกกันหนัวลูกกันหนัว ลูกกันหนัวสมาลูกกะลี
อ๋อเอาถุงมัวในไม่ใช่ถุงเอจอย จอยเลยส่งไปมุกเกาหลีอ๋อ
อย่ามามา
อ๋อถุงมัวกูสามมุกเกลือใช่ไหมกูสามมุกเกาหลีกูสามไม่ลงดาวแล้วกูเช็ดแต่กูเนี่ยกูสีอะไรเนาะที่จะไปหนึ่งเนาะแต่ใช่ไหมกูช่วงไปกูยังไม่เต้ากูสามมุกเจได้หรอ
ยาตาก้าสมุนตาไปปะนักกันก็ผมเนี่ยซื้อ
อ๋อเนี่ยสิเหรอไอ้นี่มันตอบประจำอ่ะ
จะเจ้าเจ้าแบตเทียเสีย
ฮะ ไปเจ้าเทีย อ๋อถุงมัวถวันหนึ่งกับชิเทปเต้า
ที่เต้ายานี่ก็จื้อช้าแต่ก็สิชอบไป ยาที่สนจงนั่นนะ เชื่อ
走走走走走，然后他等你给我贴多呢，背上贴了，
เออ
我认得，
ไม่ได้ซื้อหรอเอ็มทะเล
我认得。
啊，是用香了来红了啦，红了是不到么高丽咯，这股是个钱也红了啊，啊，二十毛，你懂得啊？
Sao con để
那你เนี่ยไปส่งเสีย
ตัวซอว้าไปส่งเสีย
ไปมือกันคุณสตาร์มืออ่ะ
จริงครับ
红了到么高丽了，那用学校办的啊，那是什么？
กูรู้จักกูอีปายติมาเลเซียตะก็แล้ว
ฮะน้องติมาเลเซียกูชอบมาเลเซียกูไปเกาหลีอ่ะมึงไม่ชิมูชัว
ให้เลยนะไม่ได้มูขึ้นมาแต่นั่นคือแบบไม่ด่าน่ะ
ฮะจบได้แล้วเนี่ยนี่นี่ขอเที่ยวแล้วป้ากูเที่ยวเนี่ยนี่โอ้ป้ากูเที่ยวเจ้ากูโอ้กูชูเจ้ากูโอ้กูกูชูกูโอ้
知道，个就摸，
กูโม่
个就摸，来，来，我到我这边走，
好，
好，
我到
哎，
我到
我家到。
我不懂啊，你们上我这个高丽吗？cái có lì mà mua chế là lo, mua chế, mua nhà từ đây chỉ ta lên lên na.
หนูน่าหนูน่าเจ๊ยงเจ๊ยงหนูน่า
啊，姐，这种这种，高丽高丽种走，这种木给谁哦，咱们高丽呢，不是买一呢，
หนูว่าก็มาซาเลยอีกพวกบ้านน่ะ
啊，你咋不要搬的嘛？不要跟你一样的，
น่ะโมเกียวมา你不切用这用那那，我得你用老多嘛啦。
呃，那车不也能啊？
你叫那人贴钱不呢？
那这么是呢？你这么是呢？你不你在哪？
这个毛病不当牙哈嘛？
你到那，跟人家有过个半年呢，你到不去搞完呢？你那不就要不得多呢？
我有个老板娘了，过来有个老板娘这啊！
不去搞完呢？
进吗？
啊！
你你刚才才把一个脸都把一个
你，那边打来一个
ใส่ผู้ชายผู้หญิงเกาหลีเราใส่ ในการแสดงนะครับผู้ใหญ่เขาชอบไหมเขาหน้าเขาอยากให้มาแสดงไหมผู้ใหญ่เขาตอบว่าเขาชอบดูเพราะเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วเขาว่าถ้าเขาหน้า เขาอยากดูอีกตอนนี้เขากำลังพูดว่ากำลังอยากดูเลยจบพอดีแล้วเขาก็ให้เขาเสนอว่า ในเรื่องของการพูดภาษาม้งไม่ชัดก็เลยอยากให้ไปแก้ไขในเรื่องของการพูดนี่ แต่เสียแต่ในมอเลยมาตัวแล้วเหรอ ภาษาเสีย ที่ต้องเราว่าใหม่อีกยงจากการต้นตอนนี้ใช่ สามเดียว น้องสองคนนี้ครับบอกว่าเขาชอบการแสดงของเราและเขาอยากให้ ครั้งหน้าครับมาจากที่บ้านเขาอีก
เกี่ยวกับคนที่ไม่มีสัญชาติไทย แล้วก็คนที่ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศ หรือเปล่า ค่ะเข้าใจค่ะแล้วก็มีประโยชน์ให้แก่ ชาวบ้าน
เขาก็เข้าใจมากที่สุดนะผู้ภาษามงแล้วก็คนเฒ่าคนแก่มาพอนี้เขาก็ อืม เข้าใจง่ายแล้วก็เขาว่าอย่าให้ลูกหลานที่ โดนหลอกอีกนะครับ
สนุกครับ
เหนื่อยแต่ก็เต็มที่ค่ะ
สำหรับข้อคิดนะฮะตะกี้ได้ไปสอบถามจากชาวบ้านนะเขาบอกว่าเออก็ได้แง่คิดที่ดีนะฮะสำหรับ เข้ากับชีวิตประจำวันที่เขาโอ้มันก็ตรงประเด็นอย่างที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ปัจจุบันนี้นะครับ
สำหรับผมในก่อนที่จะมาถึงแล้วก่อนแสดงครับไม่คิดว่า ทางชาวบ้านเขาจะมาดูเยอะขนาดนี้ แต่ก็ดูพอเขาดูเสร็จก็ไปสอบถามเขารู้สึกว่าดีครั้งหน้าอยากดูอีกแล้วว่าอยากให้ละครนั้นยาวกว่านี้มันกำลังสนุกก็จบแล้วอ๋อ
ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่มีสัญชาตินะฮะจะไม่หาความรู้อะไรสักอย่างเลยก็ลำบากพอแล้วแต่ยังไม่มีความรู้ก็คือจะโดนเขาหลอกง่ายอ่าเราต้องหาความรู้ในเมื่อไม่มีสัญชาติไม่มีความรู้อะไรไม่มีสิทธิเทียบเท่าเขาเราต้องหา สิทธิ์และในของเราให้เจอว่าเราต้องรักษาสิทธิ์ของเรายังไงมันต้องมีสิทธิ์คุ้มครองเราถึงจะอยู่รอดในในปัจจุบันนี้ได้